สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ ผมจะพามาดู จากคลิปที่ผ่านมาครับผม ที่ว่า รถจีนครับ GPX 50 cc ครับ ที่ว่าหลวมแล้วจะหาลูกสูบคว้านครับผม ปรากฏว่า หาไม่ได้ครับผม หาไม่ได้ครับ ก็เลย ต้องดัดแปลงครับ ดัดแปลงยังไง นี่ครับ เอาลูกสูบของC900 Custom มาเทียบดูครับ เพราะว่าไปร้านอะไรเขาก็ไม่หาให้ครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากครับ เราก็ต้องเดาเอาเองครับ สั่งเอาเองว่า จะใช้กับรุ่นจะเอารุ่นไหนของรุ่นไหนแค่นั้นเองครับค่อนข้างจะลำบากครับ จะเอาของรุ่นไหนผมเลยตัดสินใจเอาของ C900 Custom ครับ เพราะว่าถ้าใช้ของC70 หรือว่า C90 ลูกสูบมันจะยาวครับ แต่อันนี้ลูกสูบมันจะ ใกล้เคียงกันครับ นี่ครับ ดูครับ เดี๋ยวเราจะเทียบลูกสูบครับ นี่ครับ ชายลูกสูบมันค่อนข้างจะเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะมีจุดที่ ไม่เหมือนครับผม ไม่เหมือนยังไงเดี๋ยวใส่ให้ดูครับผม เดี๋ยวพอตอนนี้คือจับลูกสูบอยู่ครับ ก็จับลูกโทรศัพท์ถ่ายอยู่ครับ ก็เลยไม่ค่อยสะดวกครับผม เดี๋ยวขอวางก่อนครับ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูครับผม ประกอบให้ดูครับ นี่ครับ จัดการ ใส่สลักลูกสูบเข้าไปครับ แล้วก็เทียบกันดูครับ เห็นไหมครับ ลูกสูบปรากฏว่าลูกสูบของ GPX นี่ครับ ของเดิมมันนี่ครับ ความกว้างนะครับ ความใหญ่ของลูกสูบของโตของลูกสูบครับ 47 มิลครับ แต่ว่าที่ผมซื้อสั่งของ custom มาคือ ไซส์ 50 ครับ C900 Custom นี่ครับ นี่ครับ ลูกสูบแหวน custom Japan เบอร์ 0.550 ครับ Honda C900 Custom ครับ ไม่รู้ว่าช่างรุ่นใหม่จะรู้จักหรือเปล่าครับ Honda ครับ custom ครับ นี่ครับ มันจะอยู่มีความแตกต่างก็คือ ความสูงของหัวลูกสูบครับ อันนี้คือเราต้องไปจัดการ เจียออกครับ เจียลูกสูบออกครับผม เจียลูกสูบออกให้มันเหลือเท่าตัวนี้ครับ เท่าตัวขวามือนะครับ แต่ว่าชายเสื้อหรือว่าสลักลูกสูบเท่ากันครับ ก็สามารถที่จะใช้กันได้ครับ คือต้องดัดแปลงนะครับ เพราะว่ามันหาซื้อโดยตรงไม่มีเลยครับ อยู่ในเมืองไทยนี่ไม่มีครับ อยู่เมืองไทยหรือว่าไทยแลนด์นี่ไม่มีนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับผม ต้องไป โรงกลึงครับให้โรงกลึงทำให้ครับผมให้โรงกลึงจัดการ ปาดหัวลูกสูบให้ครับผม ให้เท่ากัน หรือเราจะแก้ปัญหาอีกด้วยวิธีหนึ่งก็คือปาดหัวไม่ให้มันเท่ากันไม่ให้มันเท่านี้เท่าไหร่ครับให้มันสูงกว่าอยู่นิดนึงครับ แล้วก็เราก็ลองประเคนตีนเสื้อ ลองประเคนตีนเสื้อตัวนี้ครับลองเข้าไปสัก 2-3 แผ่นครับก็จะใช้ได้เหมือนกันครับ จะให้ดีก็อย่าให้เกิน3แผ่นนะครับ2แผ่นกำลังพอดีครับ3แผ่นนี้ จะกลายเป็นว่าลูกสูบขี่ใช้ไปนานๆ ประเก็นอาจจะยุบได้ครับ2แผ่นดีกว่าครับ สรุปแล้วก็คือเราจำเป็นที่จะต้อง ปาดหัวลูกสูบให้เท่ากันครับผม หัวลูกสูบก็จะเหลือไม่เยอะครับดีว่ารถรุ่นนี้ไม่ใช่รถแรงครับผม เป็นรถพอทำให้สตาร์ทขี่ได้ก็พอครับผม นี่คือการแก้ปัญหาของผมครับ ก็ไม่ ทราบว่าช่างคนไหนเคยเจอแบบนี้ครับผมต้องแก้ปัญหาครับคือหาลูกสูบไม่ได้ครับผมจะใช้ของรุ่นไหนดีก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็บอก กันได้ครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมยินดีรับฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าครับผม ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปหรือว่ารถคันนี้ด้วยครับผม ว่าสุดท้ายแล้ว บทสรุปออกมาจะใช้ได้ ดีแค่ไหนครับผมจะได้ดีหรือเปล่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ